จิตเหนือสำนึก Super Conscious Mind จะช่วยให้คุณรวยขึ้นได้อย่างไร วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องจิตเหนือสำนึกนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ Krusabai อยากจะให้ทุกคนพิมพ์คำนี้มานะครับ ฉันจะใช้จิตเหนือสำนึกสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันจะใช้จิตเหนือสำนึกสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย พิมพ์คำนี้มานะครับ ก่อนอื่นนะครับ Krusabai จะอธิบายจิตเหนือสำนึกหรือว่า Super Conscious Mind ก่อนนะครับว่ามันคืออะไร คือจิตเหนือสำนึกเนี่ยมันเรียกได้หลายแบบมาก บางคนเรียกว่าจิตแห่งพระเจ้าหรือว่าจิตพระเจ้านะครับ และบางคนเนี่ยเรียกว่ามหาปัญญาที่ยิ่งใหญ่ในจักรวาล บางคนนะครับเรียกว่าจิตจักรวาล คุณจะเรียกว่าอะไรก็ได้ แต่จิตเหนือสำนึกเนี่ยมันมีอยู่จริง โดยปกติแล้วนะครับ เราจะรู้จักจิตสองจิตใช่ไหมครับ ก็คือจิตสำนึกแล้วก็จิตใต้สำนึก แต่ว่ามันมีจิตเหนือสำนึก จิตเหนือสำนึกเนี่ยมันคือซูเปอร์แปลว่าอะไร แปลว่ามันอยู่เหนือตัวเราออกไปนะครับ มันอยู่เหนือตัวเราออกไป พูดง่ายๆ มันอยู่ทั่วจักรวาล และการที่เราจะใช้จิตเหนือสำนึกของเรานะครับ เราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับจิตใต้สำนึกของเราก่อน แล้วจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจะส่งข้อมูลไปยังจิตเหนือสำนึก Krusabai จะอธิบายง่ายๆนะครับ คือตัวเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ แต่จิตเหนือสำนึกเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับคลาวด์ที่มีข้อมูลที่มากมายมหาศาล และเรื่องจิตเหนือสำนึกนะครับ บางคนเนี่ยบอกว่ามันเป็นเรื่องการหยั่งรู้ คือเราเนี่ยสามารถหยั่งรู้เรื่องบางเรื่องได้ แต่เราจะต้องเชื่อมต่อกับบางสิ่งบางอย่างในจักรวาล เราถึงจะหยั่งรู้ได้ และผู้เชี่ยวชาญด้านสมองนะครับ เขาออกมายืนยันแล้วว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เราโฟกัส เรื่องอะไรก็ตามที่เราให้ความสนใจนะครับ สมองเนี่ยจะทำงานอัตโนมัติ คือจิตของเราจะมุ่งไปที่สิ่งสิ่งนั้นที่ที่เราสนใจหรือเรื่องอะไรก็ตามที่เราโฟกัสนะครับ จิตของเราเนี่ยมันจะโฟกัสสิ่งนั้นด้วย และหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วเราเนี่ยจะเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกได้ยังไง เดี๋ยววันนี้นะครับ Krusabai จะมาอธิบายขั้นตอนในการเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกนะครับ วิธีการเปิดใช้งานจิตเหนือสำนึก วิธีการที่หนึ่ง จิตเหนือสำนึกจะถูกกระตุ้นด้วยคำสั่ง คือเราจะต้องตอกย้ำตัวเองบ่อยๆ หรือว่ากล่าวคำยืนยันตัวเองบ่อยๆนะว่าเราเนี่ยปรารถนาต้องการอะไร หรือเราอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องอะไรนะครับ เราจะต้องตอกย้ำสิ่งสิ่งนั้นบ่อยๆ แล้วจิตเหนือสำนึกเนี่ยจะมาช่วยเรา คีย์สำคัญก็คือคุณจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายของคุณนะครับจะต้องชัดเจนถึงระดับจิตใต้สำนึก คุณจะต้องตอกย้ำเป้าหมายของคุณบ่อยๆ ให้มันถึงระดับจิตใต้สำนึกนะครับ แล้วจิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะส่งข้อมูลไปยังจิตเหนือสำนึก มันจะเชื่อมต่อกันได้ และวิธีการเปิดใช้งานจิตเหนือสำนึก วิธีการที่สองก็คือ หยุดคิดถึงปัญหา หาเวลาไปพักผ่อน คือถ้าเรานะครับเกิดเจอปัญหาเรื่องอะไรบางอย่างในชีวิตนะครับ ให้เราเนี่ยหยุดคิดถึงปัญหานั้น แล้วให้เรานะครับทำตัวให้สบายๆ ทำใจให้สบายๆ คือเอาเวลาเนี่ยไปพักผ่อนบ้าง ทำให้ใจเนี่ยสงบขึ้นมานะครับ เราจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ถ้าจิตใจของเราเนี่ยมันวาวุ่นและฟุ้งซ่าน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเนี่ยไปผ่อนคลาย ไปเที่ยว ไปพักผ่อนนะครับ จิตของเราจะสงบเพิ่มมากขึ้น แล้วมันจะเชื่อมต่อกับมหาปัญญาในจักรวาลได้ ในขณะที่คุณไปเที่ยวพักผ่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ถ้าคุณไปทะเลนะครับ แล้วจิตของคุณเนี่ยมันรู้สึกสงบ คุณไปเล่นน้ำทะเลนะครับ แล้วคุณเนี่ยมีจิตใจที่ผ่อนคลาย บางครั้งนะครับ คุณจะคิดเรื่องบางเรื่องออก คุณจะคิดแก้ไขปัญหานั้นได้ คุณจะเกิดปิ๊งแวบเกิดขึ้น มันจะมีวินาทีสายฟ้าฟาดนะครับ มาที่ความคิดของคุณ คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียของคุณจะบรรเจิดตอนที่คุณรู้สึกผ่อนคลาย เพราะฉะนั้นเวลาเจอปัญหาในชีวิตนะครับ อย่าเพิ่งรีบแก้ไขปัญหา ถ้าจิตของคุณยังไม่สงบ คุณจะต้องไปเที่ยวไปพักผ่อนทำจิตของคุณให้ผ่อนคลายซะก่อน หรือบางครั้งนะครับ เวลาเราเนี่ยอาบน้ำแบบมีความสุขแล้วเราไม่ได้คิดเรื่องอะไรนะครับ มันจะมีปิ๊งแวบเกิดขึ้น มันจะมีการหยั่งรู้เกิดขึ้น คุณจะเกิดไอเดียตอนที่จิตของคุณเนี่ยมันผ่อนคลาย และวิธีการเปิดใช้งานจิตเหนือสำนึก วิธีที่สามก็คือ นั่งสมาธิทำให้จิตใจสงบผ่อนคลาย เวลาคุณนั่งสมาธินะครับ จิตใจของคุณจะรู้สึกสงบผ่อนคลาย และคุณจะสามารถเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกได้ คุณจะเกิดไอเดียสร้างสรรค์ คุณจะคิดเรื่องบางเรื่องได้ และคุณจะต้อง action ทันที ลงมือทำทันที เพราะไอเดียบางไอเดียนะครับ มันมาเพียงแค่หนึ่งวินาทีเท่านั้น คือมันจะมาหาคุณภายในหนึ่งวินาทีเท่านั้น มันเป็นวินาทีสายฟ้าฟาด คุณจะต้องเอาไอเดียนั้นเนี่ยไปลงมือทำผลลัพธ์จะเกิดกับชีวิตคุณ จิตเหนือสำนึกนะครับ มันจะช่วยคุณทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ ถ้าคุณสามารถเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกได้นะครับ คุณจะแก้ไขปัญหาชีวิตได้ทุกเรื่อง แล้วคุณเนี่ยจะมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้น เพราะจิตเหนือสำนึกจะช่วยคุณทุกอย่าง เขาต้องการทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น และไม่ว่าคุณจะยุ่งมากแค่ไหนนะครับ จิตเหนือสำนึกของคุณจะคอยช่วยคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำจิตใจของคุณให้ผ่อนคลาย ทำจิตของคุณให้สงบนะครับ แล้วคุณจะสามารถทำเป้าหมายของคุณได้สำเร็จ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ และถ้าจะพูดง่ายๆนะครับ คือจิตเหนือสำนึกเนี่ยทำงานร่วมกันกับคุณนะครับ คุณสามารถเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกได้ และจิตเหนือสำนึกจะทำงานได้ดีที่สุดตอนที่คุณรู้สึกสงบใจ ตอนที่คุณรู้สึกผ่อนคลายนะครับ คือจิตเหนือสำนึกเนี่ยเขาคอยช่วยเหลือคุณตลอดเวลา แต่คุณจะต้องเข้าใจและคุณจะต้องมีสติ เรารู้ไปแล้วนะครับว่าจิตเหนือสำนึกเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับจิตพระเจ้า มันเปรียบเสมือนกับจิตจักรวาลนะครับ คือจักรวาลเนี้ยเขาต้องการช่วยเหลือคุณ เขาต้องการทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น เขาต้องการทำให้คุณมีสุขภาพที่ดี ต้องการให้คุณมั่งคั่งร่ำรวย ต้องการให้คุณมีความสุขในชีวิต และวันนี้นะครับ คุณจะต้องถามตัวเองบ่อยๆว่า คุณปรารถนาต้องการอะไร คุณอยากจะได้อะไร คุณอยากจะมีอะไรในชีวิต คุณจะต้องถามคำถามตัวเองบ่อยๆนะครับ เพราะว่าจิตเหนือสำนึกเนี่ยจะส่งข้อมูลมาให้คุณ เขาจะส่งข้อมูลบางอย่างมาให้คุณ เขาจะส่งคำตอบที่ใช่มาให้คุณ คือบางครั้งนะครับ เขาจะจูนตรงมาเลย มาที่ตัวคุณโดยเฉพาะ คุณจะคิดเรื่องนั้นออก คุณจะคิดเรื่องนั้นได้ และคุณจะต้องลงมือทำเรื่องนั้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณจะต้องเอาไอเดียนั้นไปลงมือทำผลลัพธ์ถึงจะเกิดขึ้น คนสำเร็จในประวัติศาสตร์หลายๆคนนะครับ ประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกได้ เขาเชื่อมต่อกับจิตพระเจ้าหรือว่าจิตจักรวาลนะครับ คือบางครั้งเนี่ยมันจะมีไอเดียสร้างสรรค์ฟาดลงมาที่จิตของคุณ ฟาดลงมาที่ความคิดของคุณ ทำให้คุณเนี่ยคิดเรื่องบางเรื่องออก ทำให้คุณเนี่ยมีไอเดียสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ แล้วคุณไปลงมือทำสิ่งนั้น แล้วสิ่งนั้นเนี่ยมันประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ คือคนสำเร็จในประวัติศาสตร์หลายๆคนนะครับ เขาใช้ปิ๊งแวบของตัวเองสร้างความสำเร็จ เขาสามารถเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกได้ เขาสามารถเชื่อมต่อกับจิตพระเจ้าได้ หรือสามารถเชื่อมต่อกับจิตจักรวาลได้ คุณก็สามารถทำได้เช่นกัน คุณสามารถเกิดการหยั่งรู้ได้ สามารถเกิดปิ๊งแวบได้ และเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับ Krusabai จะเอาไปสอนในคอร์สเรียนใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้นะครับ คอร์สเรียนใหม่ล่าสุด คุณจะได้เรียนรู้วิชา ห้า วิชานะครับ ในคอร์สเรียนใหม่ล่าสุด รอติดตามเร็วๆนี้นะครับ ถ้าคุณรู้ ห้า วิชานี้แล้วนะครับ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นแน่นอน คุณจะสามารถมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นแน่นอน และอย่าลืมนะครับ คุณสามารถเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกได้ คุณสามารถเกิดการหยั่งรู้ได้ คุณสามารถเกิดไอเดียสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ได้ และจิตเหนือสำนึกหรือว่าจิตจักรวาลหรือว่าจิตพระเจ้านะครับ มันไร้ขีดจำกัด มันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ คือมันเป็นซุปเปอร์ ทุกคนเข้าใจคำว่าซุปเปอร์ไหมครับ คือมันสุดยอดอ่ะ มันเป็นจิตที่สุดยอดมาก มันเป็น superconscious mind มันเป็นจิตที่แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์และไอเดียสร้างสรรค์ในตัวคุณ อย่าลืมนะครับว่าคุณมีจิตพระเจ้า คุณมีจิตพระเจ้า วันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ